สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม mark breaker gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่อาชีพ Warlock เนี่ยจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ Global ก็ได้มีการอัปเดตใหญ่นะครับ ซึ่งก็มีหลาย ๆ อย่างที่ถูกปรับปรุงไปให้มีความน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อม ๆ กันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้านเติมเกม จูปิโกช็อปครับ เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกนะครับที่ถูกปรับนั่นก็คือสกิลเล็กของธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนั่นเอง โดยธาตุไฟนะครับนั่นก็คือ Crimson Meteor เนี่ยจะถูกปรับ damage ให้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจาก 1,200% เป็น 1,500% damage เวทธาตุไฟ ซึ่งก็ถูกปรับเพิ่มขึ้นมาถึง 300%กันเลยทีเดียว ส่วนอีกหนึ่งสกิลอย่าง Lightning Combo เองนะครับก็ถูกปรับมาด้วยเช่นเดียวกัน โดยจากเดิมนะครับจะสร้างความเสียหายเวทธาตุลมเป็นจำนวน 4 ครั้ง ครั้งละ 325% damage ก็จะถูกปรับเป็นครั้งละ 400% damage ทีนี้นะครับก็อาจจะมีคนสงสัยว่าการที่มาปรับ damage ให้กับสกิลเล็กแบบนี้เนี่ยมันส่งผลเยอะไหมคำตอบก็คือมันก็ส่งผลอยู่บ้างครับ เพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าโดยปกติแล้วเราก็จะไม่ได้หวัง damage จากตัวสกิลโจมตีเล็กสักเท่าไหร่ แต่จะไปหวัง damage กับสกิลโจมตีใหญ่ซะมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อย่าลืมว่าเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้สกิลเล็กในการเก็บสะสมลูกแก้วธาตุเพื่อที่เรานั้นจะสามารถใช้สกิลโจมตีใหญ่ได้นั่นเอง ดังนั้นนะครับการที่ตัวเกมเนี่ยปรับให้สกิลเล็กมี damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็ส่งผลต่อ damage ภาพรวม แต่ก็ไม่ใช่ point ที่สำคัญอะไรมากมายครับ เรื่องต่อมาครับที่ถูกปรับต้องบอกเลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ Warlock นั้นเก่งขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร นั่นก็คือในเรื่องของการเก็บลูกแก้วธาตุนั่นเอง ที่จากเดิมนะครับการกดใช้สกิลเล็ก1ครั้งเนี่ยจะทำให้เราสามารถสะสมลูกแก้วธาตุได้เป็นจำนวน 1 ลูก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการกดใช้สกิลเล็ก1ครั้งนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บสะสมลูกแก้วธาตุได้ถึง 2 ลูกกันเลยทีเดียว นั่นเท่ากับว่าจากเดิมนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องกดใช้สกิลเล็กถึง 4 ครั้ง เพื่อที่จะได้ใช้สกิลใหญ่แบบ full option 1 ครั้ง หลังปรับเนี่ยก็จะกลายเป็นใช้สกิลเล็กเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ก็สามารถที่จะใช้สกิลใหญ่แบบ full option ได้เป็นจำนวน 1 ครั้งด้วยกัน ก็ช่วยลดระยะเวลาทำให้เราเนี่ยสามารถ combo 2 ธาตุเนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่ผู้เล่นเนี่ยบ่นกันเยอะมากๆ ตั้งแต่ตอนที่ Warlock เนี่ยอัปเดตเข้ามาใหม่ๆแล้วนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ Animation Skill ที่ค่อนข้างช้าทำให้ DPS เนี่ยช้าตามไปด้วย แต่ว่าในอัปเดตล่าสุดนี้เนี่ยตัวเกมมีการปรับใหม่ครับให้ Animation ของ Skill เนี่ยมันเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นนะครับมันก็ส่งผลทำให้ DPS เนี่ยเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยอีกทั้งนะครับการ combo skill ต่างๆเนี่ยก็สนุกได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเอาละครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูกันครับระหว่างสกิลก่อนปรับแล้วก็หลังปรับว่ามันจะเร็วแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ เริ่มต้นกันที่สกิลคอมโบธาตุไฟครับ นั่นก็คือ Crimson Meteor กับ Comet Impact นะครับ โดยทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นภาพวิดีโอก่อนปรับนะครับ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นภาพวิดีโอหลังจากที่ทำการปรับแล้ว เราจะเห็นได้ว่าทั้งสกิล Crimson Meteor นะครับ แล้วก็ Comet Impact เนี่ยร่วงลงมาได้เร็วกว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร และด้วยความที่ถูกปรับมาให้เก็บลูกแก้วธาตุได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็ยิ่งทำให้ DPS เนี่ยเร็วได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย จึงสามารถที่จะจบบอสได้เร็วกว่าก่อนปรับเนี่ยเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ มาดูอีกหนึ่งสกิลครับ นั่นก็คือสกิลคอมโบธาตุลมที่จะประกอบไปด้วยสกิลโจมตีเล็ก Lightning Combo นะครับ แล้วก็สกิลโจมตีใหญ่ Chain Lightning นั่นเอง เดิมทีก่อนปรับนั้นทั้ง2สกิลนี้เนี่ยมีแอนิเมชันที่ค่อนข้างรวดเร็วอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ทั้ง2สกิลนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้เน้นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวที่รวดเร็วแล้วก็รุนแรงอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับหลังจากที่มีการปรับให้แอนิเมชันรวดเร็วขึ้นเนี่ยก็เลยดูไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ถึงยังไงก็ตามทีนะครับ DPS โดยรวมเนี่ยมันก็จะยังคงดีกว่า เนื่องจากว่าสกิลเล็กอย่าง Lightning Combo นะครับสามารถที่จะเก็บลูกแก้วเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น จึงทำให้เรานั้นสามารถที่จะใช้สกิลใหญ่อย่าง Chain Lightning เนี่ยได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นนะครับหลังปรับเนี่ยถึงแม้ว่า Animation จะดูไม่ได้รวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ DPS โดยรวมเนี่ยก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าก่อนปรับแล้วก็หลังปรับเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกันกับสกิลคอมโบธาตุไฟอย่าง Crimson Meteor กับ Comet Impact ครับ จบในส่วนของสกิลโจมตีไปกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสกิล buff กันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ Trexta Vortex นะครับ เป็นสกิลที่จะทำให้เราสามารถใช้สกิลโจมตีใหญ่ได้โดยที่ไม่ต้องทำการสะสมลูกแก้วธาตุนะครับ โดยตัวสกิลเนี่ยจะสามารถคงอยู่ได้นานสุดนะครับถึง 4 วินาทีด้วยกัน ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกดใช้งานสกิลใหญ่ได้ต่อเนื่องประมาณ 2-3 ครั้งกันเลยทีเดียว โดยส่วนที่ปรับนะครับก็คือ cooldown นั่นเองครับ ลดลงมาเหลือ 19 วินาที นั่นเท่ากับว่าหลังจากที่เราเนี่ยใช้คอมโบใหญ่เป็นจำนวน 4 ชุด แล้วก็ใช้ Grimoire Reading นะครับเป็นจำนวน 2 ครั้ง ก็จะสามารถใช้ Trexta Vortex เนี่ยได้เป็นจำนวน 1 ครั้งด้วยกัน ส่วนอีกหนึ่งสกิลอย่าง Reading Spellbook หรือว่าในบางเซิร์ฟเวอร์นะครับอาจจะชื่อว่า Grimoire Reading สกิลนี้เนี่ยจะมี cooldown ลดลงเหลือที่ 8 วินาที ซึ่งเหมือนเป็นตัวเลขที่ผู้พัฒนาเนี่ยคิดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยจะเก็บลูกแก้วได้ครบ 20 ลูกจนสามารถใช้สกิลนี้ได้พอดี ดังนั้นนะครับเมื่อเราใช้สกิลโจมตีเล็ก 2 ครั้ง สกิลโจมตีใหญ่ 1 ครั้ง สกิลโจมตีเล็ก 2 ครั้ง แล้วก็สกิลโจมตีใหญ่อีก 1 ครั้งนะครับก็จะสามารถใช้ Reading Spellbook ที่จะเป็นการใช้สกิลใหญ่พร้อมกัน 4 ครั้งต่อเนื่องนั่นเอง ทีนี้นะครับไหนๆเราพูดถึงเรื่อง global cooldown แล้วผมขอพูดเรื่องที่สืบเนื่องมาจากคลิปวิดีโอก่อนหน้าด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง cooldown นั่นเอง ด้วยความที่สกิลส่วนใหญ่ของ Warlock นอกจากจะมีค่า global cooldown ที่ในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจะใช้คำว่า cast delay นะครับก็จะมีในส่วนของ cooldown ด้วย ดังนั้นนะครับก็เท่ากับว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมีความสามารถในการลด global cooldown มากเท่าไหร่ แต่สุดท้ายมันก็จะยังคงติดในส่วนของ cooldown อยู่ดี ดังนั้นนะครับจึงกลายเป็นว่าในตอนที่เป็น Warlock เนี่ยความสามารถในการลด global cooldown ของเราก็แทบจะไม่ต้องใช้เลยแหละครับ สรุปเป็นภาพกันแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ของเดิมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราจะต้องใช้สกิลเล็ก 4 ครั้งนะครับ ถึงจะสามารถใช้สกิลใหญ่ได้ 1 ครั้ง ซึ่งเราจะต้องทำแบบนี้นะครับ2 combo จึงจะสามารถใช้ Grimoire Reading ที่จะเป็นการใช้สกิลใหญ่ 4 ครั้งต่อเนื่องกัน แต่ว่าของใหม่นะครับจะเปลี่ยนไป ก็คือเราจะใช้สกิลโจมตีเล็ก 2 ครั้ง แล้วก็ใช้สกิลโจมตีใหญ่ 1 ครั้งนะครับทำแบบนี้ 2 combo ก็จะสามารถใช้ Grimoire Reading ได้ นั่นเท่ากับว่าของใหม่นั้นจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้สกิลใหญ่ แล้วก็ใช้ Grimoire Reading เนี่ยได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในช่วงระยะเวลา 15 วินาที ถ้าเป็นของเก่าจะสามารถใช้ Grimoire Reading ได้ 1 ครั้ง แต่ว่าของใหม่เนี่ยจะสามารถใช้ Grimoire Reading ได้เป็นจำนวน 2 ครั้ง แน่นอนแล้วครับว่าการปรับในครั้งนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ Warlock นั้นสามารถที่จะทำ damage เนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของการปรับอัปเดตใหม่ของอาชีพ Warlock นะครับให้มีความน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น ที่ถึงแม้ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงแต่ในส่วนของสาย combo แต่ว่าไม่ได้พูดถึงในส่วนของ Psychokinesis เลย ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆ ที่อยู่ใน playlist ของ Ragnarok Origin ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ